สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับมิ้มอีกแล้วนะคะ อาสาสมัครด้านธุรการการเงินและการบัญชี วันนี้เราจะมาพูดเรื่อง 9 วิธีช่วยในการนอนหลับได้ดีขึ้น พร้อมแล้วรับชมได้เลยค่ะ 9 เทคนิคช่วยในการนอนหลับของเราดีขึ้น 1. ออกกำลังกาย การออกกำลังกายช่วงเย็นอย่างน้อย 30 นาที หรือ 4-6 ชั่วโมงก่อนนอน 2. กินกล้วยหอมสัก1ผล เพราะในกล้วยหอมมีกรดอะมิโนทริปโตเฟน ช่วยในการคลายเครียด ลดความกังวล 3. หลีกเลี่ยงอาหารมื้อดึก อาหารที่มีรสเผ็ด หรืออาหารหวานมาก งดอาหารอย่างน้อย 3-4 ชั่วโมงก่อนนอน 4. หลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่ ผลของนิโคตินทำให้เราหลับยากและตื่นบ่อย 5. เข้านอนให้เป็นเวลา ไม่ควรนอนดึกมาก ระยะเวลาที่ควรนอนคือ 3 ทุ่มถึง 5 ทุ่ม รวมถึงตื่นนอนให้เป็นเวลาด้วย 6. เข้านอนเมื่อร่างกายพร้อมที่จะนอน เข้านอนเมื่อรู้สึกง่วง ไม่อยู่ในภาวะตึงเครียด หรือไม่ฝืนนอน 7. จัดระเบียบห้องนอน 8. ผ่อนคลายร่างกายและจิตใจก่อนนอน อาบน้ำอุ่น เดินเบาๆไปมา หรือการนั่งสมาธิ และ 9. หลีกเลี่ยงกาแฟ หรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ หรือเครื่องดื่มกระตุ้นประสาททุกชนิด 4-6 ชั่วโมงก่อนนอน ไปแล้วนะคะสำหรับ 9 วิธีช่วยในการนอนหลับได้ดีขึ้น ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ได้ที่เพจศูนย์สร้างสุขทุกวัยเกียกกาย แล้วมาเจอกันใหม่ในอาทิตย์หน้า สวัสดีค่ะ